สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมสอบถามนิดนึงนะเพื่อนๆครับ คือผมไม่รู้ว่า ตอนนี้ราคาอะไรนะไอ้ผักสวนครัวอะไร บ้านเรามันมันแพงหรือถูกยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่า <laughs> มันรู้สึกว่ามันมันแพงไปหรือเปล่าเออไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ เพื่อนๆคิดว่าอันเนี้ยเท่าไหร่ กี่บาท เนี่ยสองอย่างที่ผมซื้อมาเนี่ย อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันมันแพงหรือถูกนะแต่ผมรู้สึกว่ามันได้น้อยกว่าเมื่อก่อนอ่ะอันเนี้ยผมซื้อมายี่สิบบาทนะมัดเนี่ย ได้มากี่เส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้มาเจ็ดเส้นครับไอ้ถั่วฝักยาว เห็นไหมครับ ถั่วฝักยาวผมได้มาเจ็ดเส้นนะ เนี่ยครับ เจ็ดเส้นเนี่ยประมาณเนี้ยหนึ่งกำมือกำมือประมาณเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูครับ ยี่สิบบาทนะอันเนี้ยยี่สิบบาท ผมซื้อมายี่สิบบาท เนี่ย ยี่สิบบาทผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนได้เยอะกว่านี้นะ ไม่รู้ว่ามันมันแพงขึ้นหรือเปล่านะ ส่วนอันเนี้ย สองอันเนี้ยเขาชั่งแม่ค้าชั่งน้ำหนักเออชั่งกิโลให้ อันนี้ก็ยี่สิบบาท อันละสิบบาทอันเนี้ยอันเนี้ยสิบบาท เอออันนี้เขาชั่งน้ำหนักแหละเขาชั่งกิโลแหละเนี่ยสองอันเนี้ย รวม อันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยสี่สิบบาท สี่สิบบาทครับ แต่แต่แต่ผมคาใจเนี่ยถั่วฝักยาวผมอะมันยี่สิบบาทจริงเนี่ยมันมันทำไมช่วงนี้มันถั่วมันแพงหรือเปล่า หรือว่ายังไงครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันแพงหรือมันถูกนะณตอนนี้ผมซื้อมา <laughs> คือ คือไม่รู้ว่าข้าวยากหมากแพงหรือเปล่านะนะตอนนี้นะเออ นะที่จริงอะผมชอบกินถั่วฝักยาวมากหรือว่าต้องปลูกเองหรือเปล่าไม่รู้นะณตอนนี้นะอืม ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบบาทครับไม่รู้ว่าได้มากหรือได้น้อยนะเพื่อนๆเคยไปจ่ายอันนี้บอกไว้ก่อนเป็นตลาดสดทั่วไปนะครับตลาดสดนะตลาดสด ตลาดสดทั่วไปนะครับผมที่ผมไปซื้อมานะ ยี่สิบบาทนะครับ ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะ อืมนะครับ สวยหรือเปล่า?